นะวันนี้ปิดคอร์ส อยู่ยังมีความหมายไปยังมีคุณค่าเรียบร้อยไปแล้วนะ คอร์สหน้าคงจะเป็นช่วงวิสาขะซะมั้งเนี่ยนะ ใครที่จะมีลูกหลานมาบวช15 วันนะในช่วง วิสาขบูชาเนี่ยบวชวันที่14 พฤษภาก็ รีบพามานะ บวชฟรีนะ ทางวัดจะหาเจ้าภาพเองนะ ยกเว้นว่า พ่อแม่ของ ผู้ที่จะบวชต้องการเป็นเจ้าภาพเองนะมันก็แล้วแต่ นะ จริงแล้วเราจัดบวชกันอย่างเงี้ยอยู่หลายรอบในปีหนึ่งเนี่ยนะ แต่จะหาเหลือรอดสักองค์หนึ่ง เหลือพระสักรูปหนึ่งอยู่ต่อนะเป็นเรื่องยากนะ เพราะว่า ชีวิตนักบวชเนี่ยบางทีดูเหมือนสบายอะนะ โดยเฉพาะพระวัดวังหินนี่ โยมอุปถัมภ์บำรุงเป็นอย่างดีนะ ดีกว่าวัดอื่นเยอะนะ เรื่องใช้ไม้สอย ปัจจัยสี่นะไม่เคยขาดแคลนเลยแต่ว่า ก็ยังหาพระอยู่ยากอย่างนั้นแหละนะ เพราะอะไรเพราะทนความ เหงาไม่ไหวนะ ทนความฟุ้งซ่านไม่ไหวปรุงแต่งไว้สารพัด นะบางคนก็บวชตั้งหลายเดือน บวชจะเป็นปีก็ยังเอาไม่รอดนะเอาตัวไม่รอด นะ อยู่ไม่ไหว นะมันไม่สนุกนะชีวิตนักบวชเป็นอย่างนั้น มันเงียบเหงา ต้องมาตื่นแต่ดึกแต่ดื่นอย่างเงี้ยนะ อันนี้จึงถือว่าน้อยนะถ้าจะเป็นสายปฏิบัติจริงๆเขาเข้มข้นกว่านี้อีกเยอะ นะ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนวัดอื่นๆไม่ต้องทำวัดสวดมนต์ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรกันไปตามเรื่อง กินข้าวเย็นกันไปตามเรื่องเนี้ยอย่างนี้อยู่ได้ นะสนุกสนานเพลิดเพลินแต่ว่าไอ้ที่อยู่ได้นั่นก็ไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไรนะ ทำลาย ตัวเองเป็นวันหนึ่งทำลายพระศาสนาเป็นวันหนึ่ง นะยิ่งอยู่ก็ยิ่งบาปหนักเข้าไปใหญ่ นะบางทีเป็นอย่างนั้น นะไอ้ที่มันอยู่กันยากก็เพราะเหตุว่ามันไม่มีเครื่องมือในการ ที่จะป้องกันตัวเองจากการสึกเนี่ยนะคือสมาธิ นะ ความสุขเกิดจากสมาธินี่แหละมันจะเป็นเกราะป้องกัน พระทำให้อยู่ได้นะ เกิดพบกับความสงบเย็นภายในเข้าแล้วทีนี้ไม่อยากสึกแล้วหลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่แม้กระนั้นเอง ก็ยังอยู่ไม่ได้อยู่ดีเพราะเหตุว่า มีภาระทางครอบครัว ที่จะต้องไปช่วยการงานของพ่อแม่ที่ต้องรับผิดชอบงานแทนพ่อแม่อะไรหลายรายซึ่งก็น่าเสียดาย นางที่ไม่ได้อยากสึกแต่จำเป็นต้องสึกนี่นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหตุปัจจัยเยอะแยะไปหมดนะ อ้าวขอคำถาม ไม่ได้ตอบมา2 วันแล้วนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เชิญ
จากแม่ชีแพรวทางไลน์แอด ขอส่งอารมณ์พระอาจารย์เจ้าค่ะ ช่วงนี้เวลานั่งสมาธิจะมีอาการสับประงก ทั้งที่ไม่ได้ง่วงนอน สับประงกแรงมากจนตัวโยก และเหมือนหัวจะทิ่มลงพื้น แต่มันก็ดีดกลับมาที่ฐานนั่งอย่างรวดเร็ว ใน1 ชั่วโมงที่นั่ง อาการนี้จะเป็นๆหายๆตลอดชั่วโมง เป็นอย่างนี้มา4 วันแล้วค่ะ แม่ชีกราบขอโอกาสพระอาจารย์ ขอแนวทางในการปฏิบัติเจ้าค่ะ
เป็นอาการของจิตลงภวังค์เฉยๆนะ จิตลงภวังค์จิตลงไปพักนะปกติแล้วจิตมันทำงาน ที่เขาเรียกว่าวิถีจิตเนี่ยนะเวลาทำงานก็คือเวลาที่รับรู้อารมณ์ต่างๆตามปกตินั่นแหละ ไอ้ลงภวังค์ก็คือไปรับอารมณ์ในอดีตในขณะนั้น นะเหมือนคนนอนหลับวุบหนึ่ง นะแวบเดียวแค่นั้นนะสองสามขณะสองสามขณะจิตนะเร็วกว่าวินาทีเยอะนะ แวบเดียวก็ผงะลงไปมันตกหลุมอากาศอย่างเงี้ยนะเป็นกันเยอะนะร้อยละ 99.99% นะมั้ง นะยกเว้นเอาคนที่เขามี สมาธิดีมากๆจริงๆถึงจะไม่เป็นอย่างนั้น นะเพราะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะมันจะเป็นอยู่เงี้ยสักระยะหนึ่ง ก็ให้ ส่วนมากก็จะเพลินอยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นเพลินอยู่กับลมหายใจ นะเพลินอยู่กับความคิดอะไรก็ได้ที่มันโผล่ขึ้นมาในขณะที่เรานั่งสมาธิอาการนี้ก็จะโผล่มาอาการผงะนะ วูบนะไม่ได้ง่วงไม่งัวเงีย นะ นี่พอเราเห็นอาการเพลินนะก่อนที่มันผงะลงไปนะจะมีอาการเพลินโผล่ขึ้นมาก่อนสังเกตดูแล้วกันอย่างเช่นรู้ลมหายใจอยู่ รู้พองยุบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเพลินกับพองยุบเพลินอยู่กับลมหายใจแวบเดียวแค่นั้นแหละผงะไปละ นะก็จะเป็นอยู่ เป็นระยะระยะนะในหนึ่งบัลลังก์ ที่นั่งเนี่ยนะ หรือบางทีเป็นทั้งวัน นะถ้าปฏิบัติต่อเนื่องเนี่ยนะแต่ก็จะเป็นอยู่สัก 2-3 วันอย่างมากแล้วก็พอสติเริ่มรู้ทันก็หายไป นานๆก็จะโผล่กลับมาอีก โดยว่าถ้าใครที่มีนิมิตนะ อันนี้พาให้ผงะได้ง่ายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอจิตปรุงเป็น ภาพขึ้นมาอย่างเงี้ยนะนิมิตก็คือมาจากสัญญาของเรานั่นแหละนะสัญญาขันธ์นี่มัน เซฟข้อมูลเอาไว้แล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นภาพขึ้นมาอย่างเงี้ยนะก็จะเพลินกับภาพพวกนั้นได้ง่ายก็จะทำให้ผงะได้ง่าย อันช่วงไหนที่สังเกตดูนิมิตก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลานะนิมิตอยู่ จะเป็นอยู่บางครั้ง นะส่วนช่วงที่มีนิมิตเนี่ยจะผงะได้ง่ายอยู่วูบหายไปเลยอยู่วูบหายไปอย่างเงี้ยนะก็ให้สังเกตดูถ้ารู้ทันก็ดับไปแค่นั้น นะอ่ะเชิญ
จากคุณโอบทางสายใหม่ วันที่ 90 ของการภาวนา ช่วงนี้ไม่ได้ส่งอารมณ์ แต่ยังภาวนาทั้งในและนอกรูปแบบอยู่ครับ มีหลุดไปบ้าง เพราะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องพร้อมกันครับ จึงทำให้ต้องมาวางแผนและจัดลำดับความสำคัญของชีวิตใหม่ 5 เดือนที่แล้วผมเครียดจนเกือบจะกลับมาเป็นโรคซึมเศร้าอีกรอบ แต่ภายหลังจากการภาวนาตั้งใจจู่ๆอาการเครียดและวิตกกังวลแบบเรื้อรังหายไป ไม่เพียงเท่านั้น จู่ๆผมก็เพิ่งมามีแฟนคนแรก และชีวิตด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือครอบครัวก็กลับพลิกมาดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ รู้สึกเหมือนมีคนมาช่วยเหลือมากขึ้นครับ ผมค่อนข้างตั้งตัวไม่ถูก พอชีวิตจะมีเรื่องที่ดีเข้ามาแบบรุนแรง ส่งผลให้มีภาระหน้าที่ตามมามากกว่าเดิม ต้องเคลียร์ตัวเองใหม่ และก็ทำให้เราขยันภาวนามากตามไปด้วย เพราะภาระทางโลกบีบคั้น จึงทำให้เราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด กราบขอโอกาสพระอาจารย์ครับว่า เมื่อชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝัน เราจะตั้งหลักอย่างไรดีครับ
เดี๋ยวมันก็ชิน <laughs> มันไม่ต้องตั้งหลักไงไอ้การภาวนาเนี่ยมันช่วยให้เราตั้งหลักได้ง่ายอยู่แล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราภาวนาเนี่ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในอยู่ตลอดเวลาเลยนะความเป็นไตรลักษณ์ปรากฏ นะความเป็นอนิจจังนี่แหละนะ มันเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นจิตมันจะตั้งรับกับสภาวะเหล่านี้ได้ง่าย นะคนไม่เคยภาวนาเนี่ยมันตั้งรับยากนะเพราะไม่เคยสังเกตเห็นกฎไตรลักษณ์เหล่านี้ นะ บางทีมันผิดหวังบางทีมันสมหวังเนี่ยไปในขณะที่เรานั่งสมาธิรู้อารมณ์อยู่นี่แหละ นะพอเจอบ่อยเข้าจิตก็จะเป็นกลางต่ออารมณ์ได้ง่ายนะทีนี้เวลาเราไปใช้ชีวิตภายนอกเนี่ย เวลาอารมณ์อะไรเข้ามากระทบหรือเกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งดีทั้งร้ายนะที่มันโผล่มาในชีวิตเนี่ย จิตมันจะวางได้ง่ายมากมันจะรู้สึกได้เลยเอ้าก็มันไม่เที่ยงไง นะหรือแม้ที่บางทีมันพบกับความสุขหรือพบความสำเร็จอะไรขึ้นมา อย่างที่เราไม่คาดฝันมาก่อนเนี่ยมันก็จะมีตัวสติคอยเป็นเซ็นเซอร์คอยเตือนเราอะ อย่าหลงนะ อย่าเผลอนะอย่าไปเพลิดเพลินกับมันนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราเจอมาในสภาวะของการฝึกของเราอยู่แล้ว ถ้าวันไหนสุขมากเดี๋ยวก็ทุกข์มากโผล่ขึ้นมา วันไหนทุกข์มากเดี๋ยวก็สุขมากสลับกันไปอย่างเงี้ย ชีวิตจริงๆก็เป็นอย่างนั้น นะบางทีก็ ดีบางทีก็แย่นะมันสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็จะเจอมันอย่างเงี้ยตลอดทั้งชีวิตไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้หรอก นะถ้ามีอะไรที่มันดีผิดปกติขึ้นมาก็ให้ระวังไว้บ้าง ว่ามันจะมีอะไรที่มันแย่ผิดปกติโผล่ขึ้นมาเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่อันนี้ไม่น่าห่วง นะไม่น่าห่วงเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเจอความสุขก็ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับมันเวลาเจอความทุกข์ก็ไม่ตีโพยตีพายไม่วุ่นวายไปกับมัน จิตมันยอมรับได้นะพอจิตยอมรับได้มันง่ายต่อการจัดการกับจิตตัวเองอยู่แล้วนะ เชิญ
จากคุณพันธนัญญาจากทาง LINE แอด รายงานการปฏิบัติครั้งแรกค่ะ ปฏิบัติในรูปแบบโดยการสวดมนต์ตอนเช้าและก่อนนอนทุกคืน ก่อนนอนนั่งดูลมหายใจประมาณ 30-45 นาที ทำทุกคืนประมาณ 6 เดือน พยายามฝึกมีสติในชีวิตประจำวัน แต่ก็รู้ได้น้อย จะรู้สึกตัวได้บ้างตอนเดินไปห้องน้ำ เวลาทานข้าวก็รู้ได้แค่ไม่กี่คำแล้วก็เผลอยาว การตามดูลมหายใจได้แค่แป๊บเดียว จิตไม่ตั้งมั่น ส่วนใหญ่หลงไปกับเรื่องที่คิดที่ปรุงตลอด บางครั้งจิตไม่เป็นกลาง หงุดหงิดไม่ชอบที่จิตคิดปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ยาวไปจนบางครั้งรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าการปฏิบัติไม่มีการพัฒนาอะไรเลยค่ะ อยากทราบว่าเราควรจะวางใจกับเรื่องความรู้สึกที่ไม่เป็นกลางนี้อย่างไร บางครั้งคิดว่าเราไม่เหมาะกับการดูลมหายใจหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไร เพราะรู้ได้แค่แป๊บเดียวก็หลงยาวตลอด เป็นคนปฏิบัติยากและเข้าใจยาก กิเลสหนา ปัญญาน้อยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ลองหาเวลาไปเข้าคอร์สนะแนะนำนะยาวๆ5 วัน 7 วัน 10 วันอะไรเงี้ยนะ ยาวๆสักรอบหนึ่ง นะ มันจะได้ช่วยในเรื่องของสมาธินะสมาธิเราน้อยไป และอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่จริงเป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่งเลยนะ คุณฝึกมาได้ตั้ง6 เดือนโดยที่ฟุ้งซ่านอยู่อย่างเงี้ย อุตส่าห์พยายามมีความเพียรที่จะฝึกอยู่ได้นี่ถือว่าเก่งมาก นะ คนอื่นเขาเลิกกันไปนานแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ยังถือว่ายังมีความเพียรต่อเนื่องใช้ได้ มันวิธีการนะลองหาคำบริกรรมใส่เข้าไปหน่อย อย่างเช่นรู้ลมหายใจก็หายใจเข้าก็พุทหายใจออกโทหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะหรือคำบริกรรมอื่นๆก็ได้ที่เราชอบอะไม่จำเป็นที่ต้องพุทโธอย่างเดียว นะบางท่านก็ใช้คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆสลับกันไปอย่างเงี้ยจิตมีอะไรให้เล่นสนุกขึ้นมาหน่อย นะฮะรู้ลมหายใจไป หรือไม่บางท่านก็ใช้วิธีการรู้ไปทั้งตัวเลยในขณะที่หายใจหรือสำนวนเดี๋ยวนี้ก็ใช้รู้กายที่หายใจอยู่อย่างเงี้ยนะรู้ภายนอกด้วยรู้ภายในด้วยเสียงที่กระทบลมที่กระทบถูกตัวอะไรเงี้ยนะเดียวกันก็รู้ลมหายใจไปด้วยอันนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่มีจิตฟุ้งนะ เพียงแต่ว่าทดลองดูว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราหรือเวลาไหนที่มันคิดเยอะๆเงี้ยนะก็ ลองท่องคำว่าพุทโธให้ถี่เข้าไปเต็มที่เลยโดยที่ไม่ต้องให้พร้องอารมณ์หายใจ พุทโธพุทโธนะท่องพุทโธจนกระทั่งมันไม่ไปคิดเรื่องอื่นนะเพราะมันคิดแต่พุทโธอยู่ตอนนั้น นะจนกระทั่งรู้สึกว่าจิตมัน เริ่มสงบ เริ่มความคิดเริ่มสั้นลงแล้วอันนี้ค่อยลงมือ นะกลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่อย่างนี้เป็นต้นลองปรับดูนะคุณอย่าไปทำแบบเดิมๆแล้วก็ไม่ได้ผลเหมือนเดิมอันนี้ไม่มีประโยชน์อะไร นะลองปรับตัวเองดูเลยหาวิธีการอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เรา นะมีสติรู้สึกตัวอะไรได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะคำบริกรรม อันนี้จะช่วยได้เยอะ นะแม้กระทั่งเวลาที่เราทำงานทำการอย่างอื่นนะลองใช้คำบริกรรมช่วยหน่อย นะขณะเดินก็ให้รู้ขวาซ้ายขวาซ้ายไป นะขณะเคี้ยวก็ให้รู้ใส่คำบริกรรมเขาด้วย นะอย่างเช่นสายพองยกก็ใช้คำว่าเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอเคี้ยวหนอกลืนหนออะไรเงี้ยลองใส่เข้าไปด้วย นะยกหนอไปหนอตักหนอยกหนอมาหนอใส่หนอใส่ในปากอ้าหนออ้าปากอะไรเงี้ยนะ เคี้ยวหนออะไรเงี้ยลองใส่คำบริกรรมช่วยมันหน่อย จากระยะแรกๆเนี่ยนะทีนี้พอเราทำจนชินแล้วสติ รู้ตัวได้ทันมันก็จะทำให้ นะการกลับมาอยู่กับตัวเองมันง่ายขึ้นนะลดความฟุ้งซ่านลดความคิดลงไปได้เยอะนะ หมดหรือยัง นะ เพราะฉะนั้น สำหรับคู่ใหม่นะ เมื่อคืนนี้มีสอบอารมณ์อยู่ประมาณชั่วโมงเกือบชั่วโมงครึ่งได้ นะทางซูม บางคนไม่ได้นั่งสมาธิเลยเพราะครอบครัวไม่เห็นด้วย นะ ไม่มีโอกาสที่จะนั่งเลยใช้วิธีการรู้สึกตัวตลอดทั้งวันไป พอผ่านไปหลายเดือนมันก็มีผล นะ และที่เราได้รู้มานี่หลายคนนั่งไม่ได้เลยเพราะฟุ้งจัด อาศัยการสวดมนต์ทั้งวัน นะมีคำสวดมนต์ยาวๆสักบทหนึ่งนะไม่ยาวเกินไปนะ เพราะที่ให้ไม่จิตไม่ไปหลงเพลิน นะ สักบทหนึ่งเสร็จแล้วก็สวดอยู่นั้นทั้งวันพอผ่านไปสักหลายๆเดือนมันเริ่มมีสมาธิขึ้นมานะมีสติอยู่กับตัวเองขึ้นมานี่เป็นต้นลองปรับตัวเองดู ลองหาวิธีการเฉพาะของตนเองเพราะว่าการรู้ลมหายใจก็ไม่ได้สำคัญที่สุดหรอกนะลมหายใจไม่ใช่อารมณ์อย่างเดียวในโลกนี้ที่พระเจ้าสอนไว้นะเยอะแยะนะ ถ้าได้พูดแบบอรรถกถาก็บอกกรรมฐาน40กองนะ ถ้าไปดูในสติปัฏฐานก็มีต้องหลายบทพระนะเยอะแยะไปหมดเลยรู้อิริยาบถย่อยรู้อิริยาบถใหญ่รู้ความเย็นร้อน นะ ธาตุไฟดินน้ำไฟลมอะไรเงี้ยที่มันเกิดที่ร่างกายของเราอะไรพวกนี้ นะมันก็สามารถที่จะมาใช้เป็นการภาวนาได้หมดหรือบางคนก็เจริญกายคตาสติ นะหรืออาการ32เนี่ยนะฮะ ผมขนเล็บฟันหนังเอาสติเข้าไปรู้นะที่ผม สร้างภาพขึ้นมาในจิตหน่อยนะ ตอนนี้กำลังรู้ผมอยู่ผมมันเป็นยังไง ขนเล็บฟันหนังเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ใช้วิธีการพวกนี้ก็ได้ลองไปหาวิธีการที่มันเหมาะกับตัวเองบางคนก็ใช้วิธีการเจริญมรณานุสติ ระลึกนึกถึงความตาย อยู่เสมออันนี้ก็แล้วแต่จริตอุปนิสัยของแต่ละคนนะบางคนก็ใช้วิธีการเจริญเมตตากรรมฐาน นะแผ่เมตตาไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น นะเขาก็ใช้วิธีการหลากหลายแบบนี้ นะเพราะอัธยาศัยของแต่ละคนมันต่างกันพระเจ้าทั้งได้สอน วิธีการภาวนาที่แตกต่างกันไปแต่ว่าจะกี่ร้อยวิธีก็ไม่พ้นจากสองอย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องของสมถะภาวนาอย่างหนึ่งวิปัสสนาภาวนาอย่างหนึ่งหรือที่เราคุ้นหูกันคือสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน หรือเดี๋ยวนี้เขาเรียกเหลืออยู่แค่สองคำเองมั้งนะ คือการเจริญสติซึ่งเป็นตัววิปัสสนากรรมฐานอย่างหนึ่ง นะกับการเจริญภาวนาซึ่งเป็นตัวสมถกรรมฐานอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย นะอันนี้คือสิ่งที่ เขาทำกันอยู่เพราะฉะนั้น มันก็ในขณะที่เราทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั้นก็จะมีผลอยู่สองทางนี้นะก็คือ ไม่สงบก็มีปัญญาเข้าไปรู้อารมณ์ นะถ้าสงบก็เป็นเรื่องของสมถะถ้ามันรู้อารมณ์ที่เข้ามากระทบอยู่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่สงบเลยทำไมมันมีความคิดนู่นนี่นั่นแต่ถ้ามันรู้ว่ากำลังคิดอยู่รู้ว่ากำลังฟุ้งอยู่รู้ว่ากำลังมีอาการอะไรเกิดขึ้นกับเราอยู่อันนี้ถือว่าใช้ได้ทั้งนั้นถือว่านี่คือการ เจริญวิปัสสนาภาวนาอย่างหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจอย่างถูกต้องก่อนนะแนะนำ นะโยมลอง นะลอง หาหนังสือเกี่ยวเรื่องพวกนี้นะมาอ่านหน่อยทำความเข้าใจในเบื้องต้นให้รู้ก่อนนะ เวลาปฏิบัติภาวนาเนี่ยจะเป็นยังไงวิธีการเป็นยังไงอะไรพวกนี้ทำความเข้าใจก่อนเพราะส่วนมากแล้ว นะเรามักจะคิดว่านั่งสมาธิต้องสงบสิ ถ้าไม่สงบแปลว่าผิดนะส่วนมากคิดอย่างนั้นกัน นะไม่สงบก็ไม่เป็นไรท่านมีสติรู้ตัวอยู่นี่ถือว่าใช้ได้ นะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะมีความรู้สึกว่าท้อแท้เบื่อหน่าย ปฏิบัติแล้วไม่มีผลอะไรเลิกดีกว่าก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไป ก็เลยยิ่ง ต้องทำให้เราต้องทิ้งกรรมฐานไปแค่นั้นเองท้อแท้ นะหมดวาสนาบารมีซะแล้วไม่เอาละเลิกดีกว่าไปทำอย่างอื่น นะก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะขณะที่ทำอยู่ตั้ง 5-6 เดือนเนี่ยมัน ยังไม่ค่อยจะได้อะไรเลยยิ่งเลิกก็ยิ่งแล้วแค่นั้นเองนะยิ่งไม่ได้อะไรไปใหญ่แค่นั้นเอง นะ